สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันอีกตามเคยครับ มาเจอกับดอกไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งกำลังออกดอกสวยงามเลยครับ ต้นไม้ชนิดนี้ชื่อต้นแสลงพัน เป็นไม้ตระกูลเดียวกับชงโคครับ ใบก็จะคล้ายๆใบชงโคแต่ว่าใบจะใหญ่กว่า เป็นไม้ประเภทกึ่งต้นกึ่งเลื้อย อันนี้เขา ขึ้นจากตอเดิมครับ ตอเดิมตายไปก็มีต้นใหม่ขึ้นมาแทนที่ ก็จะมีมือมีหนวดสำหรับเกาะพันกับต้นไม้อื่น ถ้าว่าเขาอยู่อยู่เดี่ยวต้นเดียวเขาก็จะเป็นไม้ ไม้ยืนต้น ถ้าเขาอยู่ใกล้ต้นไม้อื่นเขาจะเป็นไม้เลื้อย หนึ่งปีก็จะออกดอกหนึ่งครั้งครับในช่วงฤดูฝน ผมลองดมดูแล้วก็ก็กลิ่นก็ เฉยๆครับไม่ได้กลิ่นอะไร ก็เก็บภาพบันทึกภาพเอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับดอกไม้ป่าในหน้าฝน ดอกแสลงพันต้นเล็ก กำลังออกดอกสวยงามครับ แต่ถ้าเขาเป็นต้นใหญ่ๆเป็นเถาใหญ่ๆนี่ก็เอาเถาไป รักษาพวกโรคน้ำเหลืองเสียได้ครับ กลีบดอกเขาจะเป็นกลีบบางๆสีเหลืองอมเขียว หลุดร่วงง่ายครับ เกสรจะเป็นสีแดง ครับก็เอาของสวยของงามมาฝากกันครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ